อันนี้ข้ามอันนี้สิบ
ค่ะ
สิบแรก ก็ลบปุ๊บ แล้วก็ ดีค่ะมันมีน้ำเที่ยง
น้ำหอมสิ วันนี้น้ำหอมจะมาทำอะไรคะ
จะเขียนรูปค่ะ
จะวาดรูปเหรอคะ ใช่ไหมคะ วาดรูปอะไรคะ วาดให้แม่ดูสิ เสียงดังบ่ได้ค่ะ น้องทามนอนหลับ
น้องทำยังไม่ตื่น
นั่ง จ้ะ น้องทามยังไม่ตื่นเลย วาดรูปสวยๆสิคะ ผมจะวาดรูปอะไรคะ นั่งสวยมากเลยท่านั่ง เอาจับใหม่ปากกาจับยังไงคะ
จับ จับห้า จับ
จับยาวเกินไป เอาลงมาอีก
แล้วก็ลงมา
เอารูปทำไมอ่ะ วาดรูปอะไรคะ
รู้ว่าอะไร
รูปอะไรเหรอ วาดรูปอะไรคะ กอไก่เหรอ เขียนกอไก่สิ เอา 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 ตัวอะไร ตัว
ผีหลอก
วายผีหลอกเหรอ ตามันอยู่ไหนคะ วาดตามันสิคะ ตามันอยู่ตรงไหน
เนี่ย
เอา
ตา
ตาทำไมมีอันเดียว
มันตามันเยอะ
ตามันเยอะเหรอคะ จมูกเหรอคะ
ในจมูก
อ่า ปากมันนะลูก อันนี้ผีหลอก ผีหลอกของน้ำหอมนะคะ เป็นแบบนี้
เนี่ย
เนี่ยค่ะ อะไรคะ
ปาก
ปาก มันคืออะไรเหรอลูก
ผีหลอก
ผีหลอก น่ากลัวไหม
เอียตา
ไหนคะ โอ้ยอ่ะ
หาก็จะเรื่อยๆอย่างไง แล้วก็ แล้วก็
นั่งใหม่สิคะ นั่งสวยๆสิ นั่งยังไง อ่ะ โอเคค่ะ เก่งมาก อ่ะ วาดรูปใหม่ค่ะ เอากระโปรงลงด้วย กระโปรง กระโปรงขึ้นไปละ เก่งมาก อ่ะ เบาๆค่ะ เบาๆ ทำอะไรอ่ะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเหรอคะ เก่งมาก อ่ะ จับปากกาใหม่หน่อย จับยาวเกินไปลูก
แม่ผมทำบ้านมาน้อย
ทำบ้านหมาน้อยเหรอทีนี้
ทำบ้านเด็กเฉยๆนี่กระจกสอง
เหรอคะ ไหนคะกระจก
นี่กระจก
มีกี่กระจกคะนับสิ มีกี่บาน
หนึ่งสองสามสี่
โอเค สี่ สี่ทำยังไงคะมือ มือทำยังไงคะ สี่
นี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกต้องค่ะ
อันนี้สิบ
สี่ค่ะ
สี่
ค่ะ นับใหม่อ่ะนับสี่
อันนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่ง
อันนี้อะไร
หกอยู่ไหนหก อ่ะแบมือออก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ พี่น้ำทิพย์ พี่น้ำทิพย์นอนกับคุณยายค่ะ หมูหอมนอนกับคุณแม่
ผมผมไม่อยากผมยังไม่ฝันคุณยายเลย
หอมยังไม่ฝันกับคุณยายเลย คุณยายหลับแล้วเหรอลูก
คนเนี่ย
ไหนวาดรูปอะไรอีก
นี่ไม่ใช่ ว่าอุ้มอะไรก็ไม่รู้
วาดรูปอะไรก็ไม่รู้ อ่ะวาดสวยๆหน่อยค่ะ
นี่ เนี่ยกระจกมาน้อยนี่
กระจกมาน้อยเหรอ หนูง่วงหรือยังคะ ดึกแล้วนะ จะสามทุ่มแล้วนอนได้แล้ว
ไม่นอนได้แล้วอ่ะ
นอนได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยวาดต่อเนาะ โอเคไหมคะ อ่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ น้ำหอมนอนก่อนนะคะ ฝันดีค่ะ ยิ้มหวาน <laughs> พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย